สวัสดีครับพบผมโรน Auto Glam ครับ วันนี้รอบค่ำครับ ยังไม่จบครับ อีกหนึ่งคันครับ Swift ด้านหลังผมนี่นะฮะป้ายแดงออกศูนย์มาเลยครับ ดิ่งตรงจากลพบุรีครับ จัดชุดใหญ่ครับ ขอบคุณมากๆ เดี๋ยวจัดให้ครับ ร้านเราปิดสองทุ่มครับ เดี๋ยวพาไปชมครับว่าเสร็จแล้วจะหล่อถูกใจเพื่อนๆไหม นี่สำหรับคันนี้นะครับ New Swift นะครับ ออกศูนย์ดิ่งตรงมาเลยครับ จากลพบุรีครับ ขอบคุณมากครับ เป็นลูกค้าจากทางลพบุรีมาติดตั้งชุดใหญ่กับเรานะครับ เริ่มด้วยล้อ Auto Option นะครับ เป็นสเปคกว้าง แปดจุดห้า off สามสิบสอง ครับ สี่รูร้อยสิบสี่ สี อี เจ Titan นะครับ รัดกับยาง นี่ Bridgestone อาร์ อี ศูนย์สี่ สองศูนย์ห้า สี่ห้าสิบเจ็ด ครับ ยางคุณภาพที่ดีที่สุดณตอนนี้ดีมากครับสำหรับ Bridgestone แล้วก็จะทรงด้วยโช้ค H-Drive S Spec นะครับ ปรับสูงต่ำสไลด์กระบอก ปรับหนึ่งสามสิบระดับครับ รับประกัน สอง ปีเต็ม ราคา สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท อีกหนึ่งตัวนะครับ ลูกค้าเลือกเป็นท่อจากทางค่าย เจ ที ซี นะครับ นี่เป็นปลายม้วนนะครับ ชุดสูตร จริงๆ เปลี่ยนทั้งท่อนเลยครับ แต่ไม่ได้เอาท่อนท่อนท่อนกลางมา เอาแค่ท่อนท้ายมาโชว์ก่อนครับ ก็ประมาณนี้ฮะ ราคา หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาททั้งชุด ก็เดี๋ยวติดตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวพาไปชมครับว่าเจ้า Swift สีน้ำเงินคันนี้ออกมากับล้อสี เจ Titan จะสวยถูกใจเพื่อนๆไหม ติดตามเลยครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งโช้คสัตว์ปรับเกลียวเข้าไปเรียบร้อย แล้วก็ล้อรัดยางเรียบร้อยนะครับ แต่คันนี้ลูกค้าใส่ hub link เอ็น เค ด้วยนะครับ นี่สำหรับ ที ซี นะครับ ถ้าไม่ใส่ฝาแนะนำใส่ hub link เอ็น เค แบบนี้ครับ มันจะดูเต็มแล้วก็ดูมีมิติมากกว่านะนี่สำหรับ สิบเจ็ด off สามสอง นะครับ ก็จะประมาณนี้นะกำลังสวยครับ ไม่ล้นเกินไปครับ พอดีนะสเปค สิบเจ็ด แปดจุดห้า ที ซี หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ Auto Option ครับ สวยครับ สุดครับ คันนี้ถือว่าจบครับ นี่อีกอันหนึ่งท่อไอเสียครับ จากค่าย เจ ที ซี ที่บอกไว้ด้านตอนแรกนะฮะ นี่พี่แอนเราบอกว่าเป็นขึ้นสดด้วยนะครับ นี่ number สองวันที่สี่ ตรงกับวันเลยครับ สองพันยี่สิบเอ็ด โอ้ยงานโคตรเนียนครับ ขัดเงาด้วยปลายโอ้ยช่ำๆ สวยจัด สวยจัด สวยจริงๆครับงาน เจ ที ซี นี่อ่าโอเค เดี๋ยวเสร็จแล้วไปดูคลิปเต็มตอนท้ายอีกทีครับ ส่งงานครับกับเจ้า New Swift สี Blue Limited คันนี้ฮะ เอ่อ ต้องบอกก่อนว่าครับ เมื่อวานทำเสร็จไม่ทันครับ เลยมาส่งงานวันนี้ครับ เอามาชมอีกทีครับ ใกล้ๆ แบบแดดจ้าๆ แบบนี้ สีฉ่ำๆครับ นี่ฮะ ขอบ สิบเจ็ด ครับ fitment ประมาณนี้ครับ ตัด head drive ครับ ทรง Auto Glam จัดให้ลูกค้า เอ่อ อยากได้ทรงแบบว่าใช้งานได้ทั่วไปครับ ไม่อยากเตี้ยมาก ก็ประมาณนิ้วสอดครับ ปิ่มๆครับ นี่ ไม่ล้นครับ ตำรวจไม่จับครับ แต่แน่นๆหล่อลูกค้าออก happy นี่ท่อด้านหลังครับ โอ้โหมองข้างหลังยังหล่อครับ นี่ก็ประมาณนี้ครับ ด้านซ้ายเหมือนกันครับ ปิ่มๆครับกำลังดีครับ เต็มๆล้อสิบเจ็ดกับ Swift ตัวนี้โอเคครับสำหรับสำหรับผมว่าว่าใช้งานได้ สวยครับ อือหือถูกใจเพื่อนๆไหม ก็ประมาณนี้ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ครับ ฝากกดติดตามเพจร้าน Auto Glam ด้วย ขอบคุณครับ